นายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเสนอแนะให้อสมเป็นกลไกสำคัญระดับพื้นที่ในการเชิญชวนบุคคลใกล้ชิดคนในชุมชนรวมทั้งกลุ่ม หกศูนย์แปด เข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นให้ได้มากกว่าร้อยละเจ็ดสิบเพื่อลดอาการรุนแรงและการเสียชีวิตจากการติดเชื้อรวมทั้งสร้างภูมิคุ้มกันหมู่รองรับเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงในเดือนหน้านี้โดยสบคเน้นย้ำประชาชนที่จะเดินทางกลับภูมิลำเนาและเข้าร่วมเทศกาลสงกรานต์ต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนให้ครบตามเกณฑ์ขอให้ตรวจ เอ ที เค ก่อนการเดินทางและปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตนเองสูงสุดรวมทั้งผู้จัดงานและกิจการกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับงานสงกรานต์จะต้องปฏิบัติตามมาตรการ COVID Free Setting อย่างเคร่งครัดขณะที่ประชาชนพอใจหลังสบคผ่อนปรนมาตรการโควิด สิบเก้า ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ให้สามารถมีการจัดประเพณีเล่นน้ำสงกรานต์และสามารถเดินทางกลับภูมิลำเนาได้
คิดถึงเทศกาลสงกรานต์ครับไม่ได้เข้าร่วมเทศกาลสงกรานต์มาหลายปีแล้วแต่ว่าด้วยตัวเลขผู้ติดเชื้อแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างจะเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมใส่แมสล้างมือบ่อยๆอย่าลดการ์ดลงต้องมีสติตลอดเวลา
รู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยปลอดภัย แต่ถ้าทางราชการเขามีการผ่อนปลนมาแล้ว ผมก็คิดว่าทางนั้นคิดอะไรมาเรียบร้อยแล้วฮะว่ามันน่าจะไม่เป็นอันตรายกับประชาชนมากครับใส่แมสพกแอลกอฮอล์ฮะแมสสองชั้น พยายามไม่เอาตัวเองเข้าไปสุ่มเสี่ยงกับคนหมู่มาก
เช่นเดียวกับศิลปินและผู้ประกอบการร้านค้าต่างพอใจที่มีรายได้เพิ่มขึ้นจากการจัดกิจกรรมในช่วงสงกรานต์
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่ศบคได้ทำการผ่อนปลนมาตรการโควิด สิบเก้า ในช่วงสงกรานต์เพราะว่าก็จะได้กลับไปเล่นกันนะครับช่วงสงกรานต์เป็นช่วงที่กำไรมันจะเข้ามาเยอะทำให้กิจการต่างๆก็อาจจะได้ทุนคืนมาบ้าง
พอปลดล็อกแล้วคนก็จะเริ่มออกไปข้างนอกมากขึ้น กินอาหารมากขึ้น ก็ทำให้แบบคนมาซื้อของจากที่ร้านมากขึ้นค่ะ ช่วงสงกรานต์ก็จะขายของอยู่ที่ร้านค่ะ แบบช่วงเทศกาลคิดว่าคนน่าจะเยอะ
ทั้งนี้พื้นที่สาธารณะที่ไม่มีการควบคุมเช่นท้องถนนยังคงงดให้มีการเล่นน้ำหรือปะแป้งและการขออนุญาตจัดงานให้เป็นไปตามเขตพื้นที่สถานการณ์หรือตามที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดกำหนดให้มีการกำกับอย่างเคร่งครัดและหลังจากกลับเทศกาลสงกรานต์ให้สังเกตอาการตนเองเจ็ดวันหากมีอาการน่าสงสัยให้ตรวจ เอ ที เค และเลี่ยงการพบปะผู้คนจำนวนมากและใช้มาตรการ Work from Home ตามความเหมาะสมศักดิ์สิทธิ์ประดับศิลป์รายงาน